ดีเอโก้ ฟอร์ลัน เป็นหนึ่งในกองหน้าระดับโลกที่มีเส้นทางอาชีพที่น่าตื่นเต้น และน่าสนใจมากคนหนึ่งค่ะ เรื่องราวของดีเอโก้ ฟอร์ลัน สุดยอดกองหน้าชาวอุรุกวัย ฟอร์ลันไม่เพียงแต่เป็นนักฟุตบอลที่เก่งกาจเท่านั้น แต่เขายังมาจากตระกูลนักกีฬา และมีจุดหักเหในอาชีพที่น่าจดจำมากเลยค่ะ รากเหง้าของนักกีฬา ตระกูลนักกีฬา ฟอร์ลันไม่เพียงแต่เป็นนักฟุตบอลที่ประสบความสำเร็จคนแรกในครอบครัว คุณปู่ของเขาเป็นนักฟุตบอลให้สโมสร อินเดเปนเดียนเต้ อาร์เจนตินา ส่วนคุณพ่อคือ พาโบ ฟอร์ลัน เป็นอดีตนักฟุตบอลทีมชาติอุรุกวัย ที่เข้าร่วมฟุตบอลโลกปี หนึ่งเก้าหกหก และ หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ ความผันผวนของวัยเด็ก ในวัยเด็ก ฟอร์ลันเคยเป็นนักเทนนิสที่มีพรสวรรค์สูง แต่สุดท้ายเขาก็เลือกเดินตามรอยเท้าพ่อและปู่ในเส้นทางฟุตบอล จุดเริ่มต้นและการพุ่งทะยาน ฟอร์ลันเริ่มต้นอาชีพในอุรุกวัย ก่อนจะย้ายไป อินเดเปนเดียนเต้ อาร์เจนตินา ซึ่งเป็นที่ที่เขาเริ่มฉายแววกองหน้าตัวฉกาจ ย้ายสู่ยุโรป แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ปี สองพันสอง ฟอร์ลันย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ภายใต้การคุมทีมของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน นี่คือช่วงที่น่าจดจำของเขา แม้จะไม่ได้เป็นตัวหลักที่ยิงประตูถล่มทลาย แต่เขามักจะยิงประตูสำคัญสำคัญให้ทีมได้เสมอ ทำให้แฟนบอลยูไนเต็ดตั้งฉายาว่า ผู้ทำประตูสำคัญ ประตูในตำนาน ประตูที่แฟนผีไม่มีวันลืมคือ การยิงสองประตูใส่ลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์ในปี สองพันสอง ซึ่งเป็นประตูที่ทำให้เขากลายเป็นที่รักของแฟนๆ การระเบิดฟอร์มที่สเปน วิยาเรอัลและแอตเลติโกมาดริด การย้ายไปวิยาเรอัลในปี สองพันสี่ คือจุดเปลี่ยนสำคัญในอาชีพของเขา เขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม จนได้รับรางวัล รองเท้าทองคำยุโรป European Golden Shoe ในฤดูกาล สองพันสี่ทับสองพันห้า ร่วมกับเธียรี่ อองรี จากนั้นเขาย้ายไปอยู่กับแอตเลติโกมาดริด ที่ที่เขาได้รับรางวัลรองเท้าทองคำยุโรปอีกครั้ง ในฤดูกาล สองพันแปดทับสองพันเก้า และเป็นผู้ที่พาแอตเลติโกมาดริดคว้าแชมป์ยูฟ่ายูโรปาลีกในปี สองพันสิบ โดยเขายิง สอง ประตูในนัดชิงชนะเลิศกับฟูแล่ม ความสำเร็จกับทีมชาติอุรุกวัย ฟอร์ลันเป็นตำนานของทีมชาติอุรุกวัยอย่างแท้จริง และเป็นส่วนสำคัญในการนำจอมโหด กลับคืนสู่เวทีระดับโลก ฟุตบอลโลกปี สองพันสิบ นี่คือจุดสูงสุดในอาชีพทีมชาติของเขา อุรุกวัยเข้าถึงรอบรองชนะเลิศอย่างพลิกคำคาดหมาย และฟอร์ลันคือหัวใจหลัก เขาทำไป ห้า ประตู และคว้ารางวัลลูกบอลทองคำในฐานะผู้เล่นยอดเยี่ยมของทัวร์นาเมนต์
โคปาอเมริกา สองพันสิบเอ็ด ฟอร์ลันเป็นส่วนหนึ่งของทีมที่คว้าแชมป์โคปาอเมริกา ที่ประเทศอาร์เจนตินา ซึ่งเป็นแชมป์ครั้งที่ สิบห้า ของอุรุกวัย เรื่องราวที่น่าสนใจคือความเป็นสุภาพบุรุษ ความทุ่มเท ฟอร์ลันเป็นที่รู้จักในเรื่องของการเป็นนักเตะที่ทำงานหนัก มีความเป็นมืออาชีพสูง และทุ่มเทในสนามอย่างเต็มที่เสมอ เกียรติยศส่วนตัว เขาเป็นผู้เล่นคนเดียวที่เคยคว้ารางวัลรองเท้าทองคำยุโรป จากสองสโมสรที่แตกต่างกันในสเปน คือวิยาเรอัลและแอตเลติโกมาดริด ฟอร์ลันได้สร้างชื่อเสียงไว้ทั้งในยุโรปและระดับนานาชาติ ทำให้เขายังคงเป็นที่เคารพรักของแฟนบอลทั่วโลกค่ะ